รู้
เออ ผมลืมเช็ค oil เลยอะตรงโอ้ยทุกคนเจอหอคอยอีคิวหอคอยหอคอย
หอคอย
แวะปะเราไม่เคยเจอ ทุกคนชาติไหนจะถึงจุดหมายกรุงเทพเพราะแวะอยู่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนสองคนเลยนะ ไวเหรอ อีคิว อีคิว ไปดีปะ อุ้ย
โอ้มากลาบหาย
ใช่พอ เราลงมาด้านในเป็นไงได้บ้างฮะโอ้โหอีคิวถีบโดนัทออกมาโอ้โหเออเทคนิคนี้แหละวิ่งเข้าไปแล้วถีบของออกมา มีอะไรบ้างโอ้โหด้านในไม่มีอะไรสำคัญเลยมีแค่ถังน้ำมันอันนึงอะ ถังมันเป็นถังอันนึง โอ้ย อันนึงนะนั่นไงถังอันนี้มีอะไรไหมถังนี้แก๊ส1 ลิตร1 ลิตรก็เอาอ่ะ1 ลิตรก็เอาอุ้ยรีบกลับเข้ารีบกลับ เอาถังน้ำถังหลุด ช่วยด้วยไม่ต้องเอาใส่ นั่งไหนก็ได้ตอนนี้ ไปเลย ลุงยาก่อรถมาด้วยไม่รับแขก ไปเรื่องนะทำไมฝนฟ้ามันเป็นไรเนี่ยทุกคน โอ้รถหมุนรถหมุนมันจะโอ้โหฟ้าผ่าแล้วน่ะ
พระเจ้าสุดไม่พอใจเพื่อนเราเสียเพื่อนไปแล้วหนึ่งคนพวก
เต้ยเป็นวิญญาณเต้ยไปคุยกับท้องฟ้าให้หน่อย เดี๋ยวทุกคนรถพวกเราขึ้นสนิมแล้วเพิ่งเห็น
ไม่
ไม่นะไปต่อไปต่อ ยังไหวอยู่ ไปต่อ พวกเรายังไหวใช่ไหมตอนนี้เป้าหมายพวกเราอย่างน้อยคือเท่าไหร่
ไม่รู้
ใช่ พวกเราต้องถึงกรุงเทพ แต่นี่ยังไม่ใกล้เลยนี่อะไรอ่ะ อ๋อป้ายโฆษณาตรงนั้นน่ะ จะแวะปะหรือรอหรือว่ารอให้มันหยุดก่อน
รอหยุดก่อน
โอ้โหหยุดพอดีมา อย่าเพิ่งนะ ดึงเบรกมือขึ้น หยุดรถละ ขอเช็ค พวกของเช็คอะไรแป๊บนึงนะ น้ำมันยังอยู่ดีน้ำ
รอ
เติมน้ำมันหน่อยก็ได้เติมออยล์แป๊บนึงนะ
กล้าเติมเดี๋ยวกูไปทำตัวข้างใน
สำรวจโอเค แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
ข้างในมีปืนข้างในมีปืนหนึ่งอันเขากับลุง
เฮ้ยหยิบเลยหยิบเลยปืนอะ ทุกคน ผมดึงออยขึ้นไม่ได้ โอเคต้องใช้สิ่งนี้แหละผมรู้แล้วมีประโยชน์อะไร
ลุงตายไปแล้ว ปืนสองอันเลยปืนสองอันเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากแล้วนึงนะไปเอาโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ยังมีคนนึงมันติดอยู่ด้านบน เอาแต่ไม่ต้องไม่เสียกระสุนกับมันหรอก เปลืองกระสุนเปล่าๆเราไปยิงมันหรอก อันนี้ถังอุ้ยถังน้ำอันนี้สีน้ำเงินอันนี้จำเป็นอันจำเป็นเดี๋ยวเราหยิบออกมาด้านนอก อันนี้ถังอะไรเอ่ย
ปืนสองอันเลย
ดีเซลได้ดีเซลใช้กับอะไรอ่ะอีคิว
รถตู้
อ๋องั้นพอเราก็ไม่จำเป็นต้องหยิบมันมาใช่ไหม
ใช่เพราะไม่ใช่ได้แต่รถตู้ ถ้าเราใช้ดีเซลในรถของเราใช่ไหมมันจะไม่มีวันขยับ
และดู ที่นี่มันมีแต่ดีเซลเหรออุ้ยแต่ถังน้ำมันเยอะมากเลยที่นี่รู้ละโอ้โหแต่ส่วนใหญ่เป็นดีเซลอะ
เออ
ขอแก๊ส
มันมีแต่ของรถตู้อ่ะ
ขอแก๊สขอแก๊สแก๊สเออเนี่ยเจอแก๊สแบบเต็มถัง
มันไม่พอใจ ลุงไม่มีแก๊สไม่มีนี่บ้างเหรอ
ว้าวเบอร์เกอร์อร่อยมากเลย <laughs> ว่าแต่อันนี้คืออะไร ไม่รู้ว่าช่างมัน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
โอเค ทุกคนเดี๋ยวนะ อันนี้ก็คือลูกบอล แล้วผมจะหยิบมาทำเพื่อโอเค ใส่หม้อโอเคอยู่ที่บ้านนี้แหละโอ๊ย แกวกเอ้าอย่า นี่เลย ทุกคนมีฟองผมไปดูว่ามีฟองน้ำไหม ถ้ามีฟองน้ำจะเป็นอะไรที่ดี
ลองน้ำอ่ะถ้ามันขึ้นสนิมแล้วมันขึ้นสนิมเลยนะ
ทำไมอ่ะรถพวกเราก็จะกลายเป็นรถติดสนิมอย่างนี้สินะ เฮ้ย
เคยลอง
ทุกคนผมตาถั่วเหรอ ทุกคนเดี๋ยวย้อนภาพกลับไปดูว่ามันมีถังน้ำมันอีคิวมันมีถังน้ำมันมาตั้งแต่เริ่มแล้วเหรอถังสีดำอ่ะในห้องอ่ะ
เออใช่
ตั้งสองถัง มาหยิบหน่อย ดีมาก
เดี๋ยวมันไม่มีนี่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดู งงมันมาจากไหนอ่ะ นี่คือปืน เอาไว้ยิง แป๊บนึงนะโอ้ย เอาปืนไว้สักด้านบนดีกว่า นี่ไงถังน้ำมันดีมากเลยถังสีดำเนี่ย ถังออย โอเค ทุกคนถังมันติดไปอยู่ในนั้นแล้วอะ
จ้า เปิด
ขอเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้แบบ เฮ้ย
เฮ้ยรถผีสิง
อะไร ตกใจหมดเลย
รถผีสิง
อะไรเนี่ย
รถผีสิง
เติมน้ำมันให้เต็มแล้วนะ พวกเราไม่ขาดน้ำมันหรอกน้ำมันเครื่องอะ เพราะว่ามันมีเยอะมากสองถังเต็มอะ มาอีกปะ รถอย่ามานะมันตกใจหมดเลย
รถผีสิงรถผีสิงเว้ย
เดี๋ยวนึงนะ
มันคือรถตู้เว้ย
ดีเซ
รถตู้
ดีเซล
รถตู้มันแขนเราที่เราไม่ยอมไปขี่มัน
แก๊ส โอ้โห ทำไมอ่ะก็เพราะเราไม่ได้เล่นหลายคนเนี่ยน้ำมันดีเซลเพียบเลยจะเอามาหลายรถ โอเคคิวมาช่วยกันหยิบ
รถตู้มัน
มาช่วยกันหยิบ
รถตู้แขน
มาช่วยกันหยิบหน่อยที่เรากองไว้ด้านหน้านั่นแหละ เพราะเราจะต้องเตรียมเสบียงไว้และคลิปนี้จะเป็นคลิปยาวมากเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีหลาย part แน่นอน โอเค เติมน้ำเต็มแล้ว ต่อไป อะไรอีก อันนี้น้ำมันเติมน้ำมันเลย ฮึบ เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เติมเอ้ยมันมีเยอะจัง โอเคหมดละ ทิ้งถังไว้เลย
จังเลย
อันนี้อีกถังหนึ่งอุ้ยอันนี้เต็มเลย ไอพวกดีเซลไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาเอามันกลับไปเก็บ <laughs> เอามันทิ้งไว้เลย
เซลมานี่
ทุกคนโหน้ำมันถึง10 ลิตรไหมถึงซะด้วย เนี่ยขับได้ยาวๆเลย โอเคน้ำมันหมดละโอเค ทิ้งเลย ปิดฝาตรงนี้ด้วย ขอดูเช็คแป๊บนึงนะอันนี้ดีเซลใช่ปะ ใช่อันนี้ดีเซลเอาทิ้ง และนี่คือน้ำอันนี้น้ำมันน้ำมันน้ำมันโอเค ครบ ทุกอย่าง ใช่ครบครบ
แล้ว
ปืน
ได้เวลากับจน
ใช่ได้เวลาไปจด
มีอาหารไหมมีอาหาร
อาหารเพราะเรามีช็อกโกแลตอยู่ด้านหลังรถนะยังอยู่ปะ อ๋อลืมไปแล้วมันมีฝากระโปรงรถที่มันเราเอาติดไว้ทุกคนไอช็อกโกแลตอะแล้วมันฝากระโปรงรถมันบินหายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาหารเพราะเราไม่ค่อยหิวนะอาหารมันหิวยากอะ
อืม
อาหารไม่ค่อยจำเป็น
ส่วนย้อนกลับไปตอนที่ต้นมันลุกมา มันหยิบฝากระโปรงรถ
หายไปพร้อมกับช็อกโกแลตด้วยแล้วทำไมรถขยับไม่ได้อะอ๋อได้ละ
โอ้
ไปทางไหนนะ
ทางนั้นทางย้อนทางย้อน
<laughs> ผิดทาง เปิดไฟนะ
เดี๋ยวนะไม่ใช่ต้องไปทางตะกี้เหรอแล้วทำไมทางนี้มันมา
ไม่รู้อ่ะขับตามไปเถอะ โอเค ถ้าเกิดมันมีรถพุ่งมา jump scare ได้ตกใจนะ
มันเป็นรถผีสิงเว้ย
ทำไมลมแรงอีกแล้ว ได้โปรดพายุอย่ามา
ก็5,000 เมตรอ่ะมันจะเป็นสะพานเว้ยถ้าถึง10,000 เมตรจะเป็นกองโจรเว้ย
เราไม่เคยถึงอ่ะ แล้วนะแวะอีกปะสองอันเลยอ่ะดูดิ
ลองเดี๋ยวแหละเดี๋ยวแวะ
ทุกคน
เดี๋ยวแวะนี้ก่อนเดี๋ยวจัดการเองเบรกเบรกเบรก เดี๋ยวลงไปปืนปืนปืนอยู่ไหน
ฮะ
มีไอ้นี่ด้วยเป็นปั๊มน้ำมันเลย
ทุกคนดูมือผม
ไปเติมได้ไปเติมได้
มือไปเลยเนี่ย มือไปเลยเนี่ยโอเค ไหน เดี๋ยวหยิบปืนด้วย ยิง
เติมน้ำมันได้ตรงเนี้ย
ฮึบ ควงปืน
นี่ มันคือที่เติมน้ำมัน
ไป ด้านนู้นนี่ตรงนี้รู้ว่านึงนะเอาตายกันหมดแล้วเหรอ เอา
ไปเอาไปเติมน้ำมัน มีแบบนี้
ถังเปล่าเอาเมาส์ไปชี้ตรงปากถังอะ ถังเปล่ามันจะ ไม่มี เมาส์ชี้ไปเลยนะอันนี้ถัง อุ้ยน้ำมันตั้ง 7.2 อันนี้มันมีทั้งสองอย่างเลยอะ ส่วนอันนี้คือทั้งแบบ แต่มันเปิดฝายังไงอะ อีคิวเปิดฝายังไงอะแบบเปิดฝาจะเทน้ำหรือไม่ก็น้ำมันทิ้งอะ
โอเคได้แล้ว 6.5 ลิตรเนี่ย
อันนี้ก็ได้7.2 ลิตรเท่านึงนะ อุ้ย เท่านึงนะ
อันนี้ 4.5 4.5 ตรวจดู
เฮ้ย ทุกคน ผมทำผิด เพราะ น้ำมันหกรอบนึงนะ นึงนะอย่าพึ่ง และเอาถังดำมาทำอะไร น้ำมันใช่ไหมนะยาน้ำมันแก๊สเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าพึ่งมานี่เอามานี่ก่อน
ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้เทยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กำลังสงสัยอยู่ว่าควรเอาอันไหนดี
ถ้าเกิ ดจะเติมน้ำมันนี่ตั้งถังไว้นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะหก
มืดละมืดละเดี๋ยวมาไปเอาไฟฉายมาแป๊บ
โอเค ทุกคนตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้บดแล้วตรงนี้เหลือ 0.2 ตรงนั้นก็มีบ้าน ไปอีกแป๊บนึงเดี๋ยวพวกเราก็เจอบ้านกันอีกโอ้โห อันนี้คือน้ำมัน 0.9 โอเคสว่างมาก อ้าวถังนี้เต็มแค่ อันนี้เอง เฮ้ย
ก็เลยนี่ไหนไฟฉายอยู่นี่
น้ำมันหกอีกละ นี่อย่าหกสิ เนี่ยเติมเฮ้ย เกือบเต็มถังเนี้ย ไปกัน เดี๋ยวเราไอ้ถังนี้ก็ <laughs> หยิบมันไป <laughs> โอ้ย ทุรักทุเล เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถรอเลยเราขอเติมน้ำมันอะไรแป๊บนึง นี่เนี่ยเติม
ทำไมรู้สึกว่าฟ้ามันแปลก
ใช่เหรอ อุ้ย ไม่ต้องแล้วกดปิดอันนี้ก่อนแล้วก็
ไปเลยไป ไปบ้านต่อไปเลยบ้านต่อไป เดี๋ยวเราย้อนกลับมาตรงนี้ต่อเราจะต้องเติมต่อ
โอเค คือระบบเช้ากับมันกลางคืนนี่ก็แบบอะไรก็ไม่รู้มาเลยนะ ฮะ พวกเราเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม
เข้าจอด นี่เบรกไอ้นี่ให้แล้ว
ไปขอบ้านเขาอยู่เร็ว หยิบปืนไปขอบ้านเขาอยู่ขอบ้านด้วยปืนขออยู่ด้วย
นี่ประตูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ประตูอยู่ไหนประตู
แล้วคนจะตายก่อนไหมเนี่ยก่อนที่จะหันปืนได้เนี่ย โอเคโอเค ปั้ง
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เออโอเค ถ้าเราอยู่ในบ้านเขาก่อนฮะ
ปืนอยู่ไหนปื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 นอ้าว ปืนอยู่นี่เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน
โอเค อันนี้น้ำมัน 6.9 อุ้ยเยอะมากเลย อะอยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้วเอาน้ำมันกลับเลย
ขอดูบ้านมีอะไรอีกปะไม่มีแล้วเหรอบ้านมันจะมีแค่นี้เลยเนี่ย โอ้มันมีแค่นี้จริง
หยิบไปหยิบปืนปืนเดี๋ยวหยิบปืนไป
โอเค เดี๋ยวนะ น้ำมันเครื่องเติมสักนิดสักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้น้ำยังมีอยู่เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้ มันล้อพวกเราทำไมเป็นอย่างนั้น <coughs> โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปืนปืนนี่ปืนอีกอันหนึงอยู่ในบ้าน
อุ้ยนี่เติมเลย มา เติมน้ำมันอย่างสบายใจ เติมน้ำมันแบบเยอะๆเลยจะได้ขับยาวๆน้ำมันมีมันหมดแล้วมั้ง
ขี้เกียจแวะ
เออ 16.3 ลิตรละตอนเนี้ยต่อไปไปต่อ มาดูกันว่าถ้าเกิดเติมทุกถังแล้วมันจะกี่ลิตรกัน โอเค <laughs> คลิปนี้ต้องเป็นอะไรที่ยาวมากได้เลยถึง 5,000 เมตรเดี๋ยวเราจบคลิปแล้วกันไม่งั้นตัดตายโอเค เก็บถังน้ำมันไว้เก็บถังน้ำมัน
โอเคโอเค
เงียบ โอเคแค่นี้แหละพอละ กดปิดนี่ ขับรถต่อ ถังน้ำมัน
เออ
เติมเราเติมน้ำหน่อยก็ได้เอ้ยไม่น้ำเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้มันยังเหลืออยู่
ไปเลยจะออกไปแต่ออกฟ้า
ฮะ ว่าแต่ไปทางไหน
โอ้ยรถไม่แรงไม่แรงเปลี่ยนคันแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วจะออกไปแต่ขอบฟ้า
ได้ยินเสียงลมๆมาอีกแล้วแล้วทำไมรถพวกเราเป็นไรอ่ะล้อพวกเราเปลี่ยนน้ำมันอย่างเดียวเปลี่ยนเครื่องอย่างเดียวแต่พวกเราไม่ได้เปลี่ยนล้อแต่เจอที่ด้านหน้าเสร็จแล้วพอเราเปลี่ยนล้อกันปะ
เออ
ล้อมันเริ่มแบบ เนี่ย
มันเริ่มไม่ไหวแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
<laughs> ยางแบนหมดละ <laughs> เนี่ยขับที่
ตอนนี้
ใครไปติดสไลด์ตรงใครมันไปติดสบู่ตรงล้อรถเปล่าทำไมล้อมันแบบ
ต้นไง
ลื่นๆ
ต้นเอาสบู่ไปติดตรงล้อรถ
นี่ไงเจอบ้านแล้วโอ้โห3ที่ แวะไหวหมดไหมเนี่ยอะตกแวะแค่ตรงนี้ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้นกระบองเพชรไอ้
เฮ้ยเอามีขวานไหม
ไม่หนึ่งนะปีน
เอาส่องไว้ตรงบ้านให้มองเห็น เออ
โอเคปะ
เอาขึ้นบน
ปืน
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
ไปเลยนะ ในบ้าน
ปืนอยู่ไหนมองไม่เห็น
ปืน
ปืนอยู่นี่
ปะใครเปิดประตู
มองไม่เห็นเลยข้างในอ่ะ
นี่ไง โอเคตายไปแล้วโอ้ยอีกตัวนึง
อย่ายุ่ง
อันนึงนะ
ลุงอย่ายุ่งลุง
ขอเติมกระสุนครับ เพราะเราต้องคอยเก็บกระสุนปืนด้วยนะ
ลุงอย่ายุ่งกับเพื่อนผมลุง
เย่ โอ้โหเข้ามานี่ดีมากเอ้ยเอ้ยอีเคียนพวกเราได้กระโปรงฝารถกลับมาแล้ว
มืดมองไม่เห็น
แต่นี่คืออะไร มีช็อกโกแลตด้วย กินเลยแล้วกัน เนี่ย เดี๋ยวเราหยิบกระโปรงรถไป มันเอาออกได้เหรอ ต้องเอียงข้างสักหน่อย แล้วหยิบออกมา ไม่มันไม่ใช่อย่างนี้ หยิบเอียงสักนิดสักหน่อย นี่เลย
ป้าไปมัน
โอเคโอเคเดี๋ยวไฟหยิบปืนมาให้ด้วย เย้เราได้ฝากระโปรงรถกลับมาแล้ว
จ้าตั้งเกิน
<laughs> เออจ้าซะเหลือเกิน ไปกันต่อเลยเอาปืนไปซักตรงกระจกรถแล้วกัน นี่
เออฝั่งนู้น
โอเคไป
ลองแวะอีกที่หนึ่งไหมเผื่อเจอของดี
โอเคโอเคเผื่อจะเจอล้อรถ
เปลี่ยนล้อ
ใครตัวอ้วนไหมเนี่ย ล้อแบน
ไม่รู้ ไม่รู้ใครตัวอ้วนวะ
เออไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่เพลงอ้วงหรอก จะ
ชื่อก็บอกว่าเพลงอ้วง
แวะไหนดีโอ้ยรถเนี่ยดูล้อมันดิ
ล้อมาพัน
มานึงนะ ด้านขวามันจะมีแวมไพร์ และพวกเราไม่ได้เอากระเทียมมาเราเผลอกินมันไปแล้ว พอเรา
ใช้ปืนได้
ขับรถไปตรงบ้านดีกว่า
อยากลองสู้กับแวมไพร์
ก็ใช่ไงแต่ว่าเอารถไปตรงบ้านไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดแถวนี้ ปะ
เบิร์น
ลุงสวัสดีครับมาแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่า เข้ามา กระสุนหมดแล้วทิ้งเลย
ของเรายังเหลืออยู่11 นัด เปิดประตูให้หน่อย หก
โอ้ โห
น้ำเท่าไหร่ขอดูหน่อย
น้ำมี69
ใช่น้ำไหมใช่ water ไหม
เป็น water
ไม่
19
ห้ามให้มีอะไรปนนะมีปนมาเลยรถพัง ไอคิวเดี๋ยวไอคิว
เป็น water 69
เดี๋ยวไอคิวเป็นคนใช้ปืนแล้วกันอ่ะเอาไปตรงอันนั้นกัน
11นัดจะพอป่าวะเนี่ย
ไม่รู้แต่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวนี่ไง เฮ้ย มาละมาละ เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์เองเฮ้ยรถ
เฮ้ยเหี้ยรถผีสิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ
เหี้ยรถผีสิง กระสุนไม่มีกระสุนหมดแล้วตายยากมาก ตายยากมาก
เฮ้ย มันมาแล้วเรื่องนะ แล้วผมต้องรีบเก็บของในระหว่างที่เพื่อนผมเอ้ยเจอเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์สีแดงมันดีปะ
กูโดนไล่สองตัวเลย
ไอ้คิวเครื่องยนต์สีแดงมันใช้อะไรน้ำมันอะไรดีเซลหรือว่าแก๊ส
กูไม่รู้
เนี่ย เดี๋ยว รอมันไปก่อน โอ้โหต่างคนต่างโดนไล่ แล้วขอเช็คแล้วขอเช็คก่อนแล้วนึงแล้วขอเช็คก่อนว่า โอเคมาใช้ oil มาใช้ oil เยี่ยม เปลี่ยนเครื่องยนต์แป๊บนึงแล้วก่อน ขอบคุณเครื่องยนต์นี้มากที่ทำให้พวกเรามาได้ไกลขนาดนี้ ขอเปลี่ยนละ
แล้วล้อรถอ่ะ
ฮะไม่มีล้อมันไม่มีล้อเลย โอเค ปืนกระสุนมา ขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้นด้านนี้เดี๋ยวเราขึ้น ทะลุเข้ามาในรถเลยเหรอ พี่อย่าพี่รถบินได้ โอ้ รถบินได้อีคิวเราตายแล้วตะกี้อีคิวได้ผ่านกล้องแล้วขอฝากความหวังไว้ด้วยตอนนี้เป็นไงบ้าง รถยังอยู่ไว้
ไม่อยู่แล้วบินหายไปแล้ว
แวมไพร์ มันบอกว่าเนี่ยพวกเราครั้งหน้าพวกเราต้องเอากระเทียมมาด้วย โอ้ยเดี๋ยวนะ พวกเรามาได้ 5,720 แล้วเย่โอเค ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราเกิดใหม่ฟรีเราเกิดใหม่ฟรี แต่เราเกิดอยู่บนฟ้าแต่เราเกิดอยู่บนฟ้า
เกิดซะ
ทุกคน
วิ่งหนีตายอยู่ตรงถนน
เราตายอีกรอบนึงเราเกิดมาเราก็ตายบอกว่า เรา ติดอยู่บนฟ้าโอ้ทุกคนเกิดใหม่ฟรีไปผมก็โดนผมก็ตายอยู่ดี
ส่วนตอนนี้กูกำลังวิ่งหนีแวมไพร์จนตอนนี้ 4,640 เมตรแล้ว
เราตายเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งเป็น
แล้วก็ ทำไม
อย่าเพิ่ง
นึงนะมันกดดูตรงตัวคิวไม่ได้ กดดูยังไงมันไม่ให้กดดูอ่ะโอ้ โอเคทุกคนก็ถ้าก็ฝากไปกด sub ให้กับช่อง อีวาโทรูนะครับแล้วก็ช่องMurder Drone 15ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวลิงก์ไม่ได้อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วก็ช่อง Discord ผมก็อย่าลืมไปเข้ากันด้วยเหมือนเดิมนะทุกคนโอเคแต่ตอนนี้ผมกำลังจะโดนบ้ากับล็อบบี้ พวกเรามาได้5,538 เมตร แล้วก็ทุกคนมันจะไม่จบแค่นี้เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกอันหนึ่งผมจะมาเล่นอีกรอบ
part สอง
ใช่
ติดตาม part สองเลย
เดี๋ยวต้องมีอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะมี4คนจะไม่ใช่แค่3คน เพราะมีแค่3คนแล้วลำบากมาก4คน
ติดตาม part สองด้วยแล้วกดติดตามด้วย
แต่ขอตัดอันนี้ให้เสร็จก่อนละกัน <laughs> โอเคทุกคนไปแล้วครับบาย